สวัสดีค่ะ มาพบพ้อกับสาวสายอีกแล้วเนาะค่ะสิมาอ่าพามาเบิงมาชมบรรยากาศที่ไอคอนสยามคือเก่าล่ะค่ะทุกคนค่ะ มาเบิงน้ำพุกันเลยค่ะ เดี๋ยวสาวสายก็จะพาไปเบิงน้ำพุกันเนาะค่ะเนาะทุกคนเนาะ มาชมบรรยากาศ มาโซนนี้ก็จะสวยงามเลยค่ะทุกคนค่ะ มาเบิงกันเลยค่ะ ว่ามันสวยขนาดไหนเนาะค่ะเนาะ ที่ไอคอนสยามเด้อจ้า พี่น้องค่ะ มาเบิงมาชมด้วยกันจ้า มาเบิ่งน้ำพุกันเลยค่ะทุกคนสวยมากๆเลยค่ะ น้ำพุค่ะพี่น้องน้ำพุสวยงามบอกค่ะ ตอนนี้ก็ช่วงเวลาเขาเจ้าจะปล่อยน้ำพุเนาะค่ะ สูงร้อยสูงสี่สิบเมตรพี่น้อง ตอนนี้เขาเจ้าก็ปล่อยน้ำพุกันเลยเนาะค่ะ มาเบิ่งมาชมกันเลยค่ะ สวยงามอลังการเลยค่ะทุกคนค่ะ ว้าว ว้าว จะมี มีเรือล่องด้วยค่ะ ทุกคนคะมีเรือล่องมาเนาะค่ะเนาะบรรยากาศดีๆ ที่ไอคอนสยามด้วยค่ะพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจสาวๆในเด้อค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมเด้อค่ะ น้ำพุสวยๆเลยค่ะ บรรยากาศเรือกำลังแล่นเข้ามาเนาะค่ะทุกคนค่ะ สวยงามเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ มาเบิ่งมาชมบรรยากาศสวยๆที่ไอคอนสยามกันคือเก่าเด้อค่ะพี่น้อง วิวสวยงาม ต่างประเทศเลยค่ะทุกคน วิวสวยๆแบบต่างประเทศเลยเนาะค่ะทุกคน มื้อนี้สาวสายก็สิพามาเลาะเนาะค่ะ มาเลาะมาชมบรรยากาศ มาเลาะมาชมบรรยากาศ อ่า ข้างหลังเนาะค่ะริมแม่น้ำเจ้าพระยาคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องบ่มีหม้องไปแล้วเนาะค่ะ มาชม สวยๆตรงนี้แหละเนาะค่ะเนาะ พี่น้องชาวต่างชาติเราก็หลายเนาะค่ะ มื้อนี้ก็วันเสาร์เนาะค่ะ วันเสาร์วันที่เท่าใดวันที่ วันที่ยี่สิบเจ็ดบ่ค่ะมื้อนี้ลืมแล้วเนาะ พี่น้องชาวต่างชาติเราเพิ่นมาเที่ยวมาชมถ่ายรูปกันหลายคักเนาะค่ะทุกคนค่ะ อันนี้เพิ่นก็ปล่อยน้ำพุเพิ่นก็เซาปล่อยแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวจะพาไป พี่น้องชาวต่างชาติเราก็หลายหลายเนาะค่ะเพิ่นมารอจังหวะรอจังหวะขี่เรือเนาะค่ะทุกคน เพิ่นสิรอเรือเนาะถ้าเรือเข้ามาฝั่งแล้วก็จะ ขึ้นขี่เรือกันเนาะค่ะทุกคนค่ะ อันนี้ก็คือนักท่องเที่ยวเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือนักท่องเที่ยวเพิ่นมาเที่ยวไอคอนสยามเนาะค่ะเพิ่นจะ นั่งเรือเนาะค่ะให้มาชมบรรยากาศสวยๆค่ะริมแม่น้ำเจ้าพระยากันเนาะค่ะเนาะ สวยมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้บรรยากาศเย็นเย็นค่ะทุกคน บรรยากาศเย็นมากเลยจ้า ลมเย็นๆเลยค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็ช่วงเวลาประมาณจักโมงวะ สิบเจ็ดนาฬิกาเนาะจ้ะ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีเนาะค่ะประมาณช่วงนี้เนาะ สาวๆก็สิพาเลาะชมบรรยากาศสวยๆริมแม่น้ำเจ้าพระยาเด้อค่ะพี่น้อง ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเด้อค่ะสวยๆบรรยากาศเย็นๆเลยจ้า มาชมมา มาแวะรับชมนำกันเด้อค่ะเด้อ ว้าวเรือลำใหญ่ๆมาแล้วพี่น้อง บรรยากาศสวยงามเลยค่ะทุกคน อันนี้มันเป็นเรืออิหยังพี่น้องจ้ะพี่น้องว่าเรืออิหยังเนาะเรือหาปลาบ่ค่ะ เรือเขาเจ้าหาปลาเนาะสงสัยอยู่เนาะ มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสเนาะค่ะมาถ่ายวิวสวยๆให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าล่ะจ้า ว้าวลำยาว เรือยาวมากเลยจ้ะทุกคน อันนี้ก็คืออ่าพี่น้องอ่าชาวต่างชาติเราเนาะเพิ่นมาเที่ยวมาชมเนาะเพิ่นก็ จังหวะเพิ่นอันนี้เนาะค่ะจังหวะอ่ารอรอขี่เรือเนาะค่ะทุกคน เพิ่นมาเที่ยวแล้วก็จะกลับนั่งเรือกลับเนาะค่ะทุกคน ถ้าเรือเขามาเพิ่นก็สิได้ขึ้นเรือเนาะค่ะกลับ พาพี่น้องเที่ยวชมบรรยากาศเนาะค่ะ ชมบรรยากาศยามแลงๆสวยงามบรรยากาศเย็นๆเลยจ้ะพี่น้อง อากาศยามแลงๆบรรยากาศ เย็นๆสวยงามเลยค่ะทุกคนค่ะ บรรยากาศยามแลงเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็คือหลังห้างไอคอนสยามเนาะค่ะริมแม่น้ำเจ้าพระยาเด้อค่ะพี่น้อง มาเที่ยวมาชมนำกันเด้อค่ะอย่างสวยงามเลยค่ะ ท้องฟ้าสวยๆเนาะพี่น้องเนาะท้องฟ้าสวยงามเลยค่ะ เดี๋ยวมื้อหน้าสาวสายจะพาขึ้นไปอ่าข้างบนเนาะค่ะ สาวสายจะพาขึ้นไปเบิ่งบรรยากาศข้างบนเนาะค่ะสวยๆเลยค่ะ เบิ่งบรรยากาศสวยๆอ่าถ่ายลงมาข้างล่างเนาะค่ะ ชมวิวข้างล่างเนาะค่ะ มื้อนี้สาวสายก็ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้องมื้อหน้าสาวสายก็สิอัปเดตคลิปและก็ถ่ายรูป ให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีเด้อค่ะ